สวัสดีครับ สวัสดีทุกคู่ทุกคนครับ สวัสดี FC สาวนะสวัสดี FC และน้องหญิงทุกคู่ทุกคน สวัสดีเช้าวันอย่างมื้อนี้วันอังคารนะครับพี่นเรศสวัสดีจ้า โอ้ไปหลายหลายมื้อบ่สำบายครับเมื่อคืนก็บ่ได้ไปหาลูกไข้ครับบัดนี้ก็ยังกับ เก็บเคียงอยู่ครับตอนนี้กลับไปนี่ก็สิกินยาแล้วก็นอนครับ เพื่อมื้อแลงไปหาอีหล่าครับ เพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้ไปมื้อแลงอยู่พัทยาครับพัทยาสาย3ครับลานปลาเกลือครับที่เพิ่นเคยไปเล่นนะครับบ่ไกลจากกรุงเทพบ่ไกลครับสะดวกสบายครับขึ้นมอเตอร์เวย์แล่นไปแป๊บเดียวแต่ว่าเมื่อคืนก็บ่ไกลจากผมเนี่ยพี่น้องนะครับเมื่อคืนอยู่เกตเวย์ <coughs> เมื่อคืนน่ะใกล้กว่าเมื่อคืนใกล้กว่ามื้อนี้อีกครับ มื้อวานน่ะใกล้กว่ามื้อนี้อีกแต่ว่าร่างกายบ่ไหวไหมไข้แม่นครับไข้ก็เลยพักผ่อนมื้อนี้ก็กินยาพักสถานการณ์ดีก็สิไปหาอีหล่ามื้อแลงครับพัทยาไปหาลูกมื้อแลงไปเป็นกำลังใจให้ลูกจ้ามื้อแลงพัทยาสายพัทยาสาย3ลานปลาเกลือครับหลายๆคนอาจจะรู้อยู่ครับสบายดีบ่สบายบ่ค่อยสบายหัวตะไข่หัวไข่สองมือแล้วแม่นครับตั้งแต่ปู่เจ้าเราไข่ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องเข้ามาเรากดไลค์กดแชร์เข้ามาแล้วคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผู้ใดผู้นั้นติดตามเด้อพี่น้องเด้อก็ดีขึ้นจักหน่อยนะครับท่านได้เว้าฮะ <coughs> ท่านได้เว้าก็ดีขึ้นน้อยนึงอยู่นั่นแหละกำลังจะเดินทางกลับครับหัวตะแล้วงานครับคือความหมายผมอ่ะเมื่อคืนน่ะผมเลิกงานดึกพร้อมเพราะว่าเมื่อคืนก็ว่าสิไปแหละแต่ว่าไข้อยู่แต่ว่าไข้ก็มันบ่ได้ว่าไข้หนักไหมครับไม่ใช่ว่าแบบไข้แบบส้มไหมไข้แบบว่าไปไสมาไสได้นะมันบ่ได้ไม่ได้ปวดหัวบ่ได้ปวดหัวบ่ได้ไข้คือมันแค่เจ็บคอซื่อๆแม่นครับคุณอัศวินสวัสดีจ้า ผมว่าแมนคุณยังนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง สวัสดีนะจ๊ะ ก็อยากไปหาลูกแล้วครับแม่น เมื่อคืนผมเลิกงานผมเสร็จงานจากนี่5 ทุ่มจะไปหาอีหลาจากผมไปหาอีหลาอยู่ประมาณ60 โลครับ60 โลก็สิแล่นรถชั่วโมงหนึ่ง เมื่อวาน5 ทุ่ม6 ทุ่มก็สิไปว่าท่านนั่งเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นเลิกตี 1ไหมครับก็เลยบ่ไปครับก็เลยขอพักผ่อนจักมื้อก่อน คุณอมรินทร์บ่นี่สวัสดีครับนี่คุณเอกสวัสดีครับเนี่ย ทักทายกันครับยังมื้อเช้าเช้าวันอังคาร มื้อนี้วันที่ 2เนาะมื้อที่ 3เอ้ย มื้อนี้วันที่ 3มื้อวันที่ 4 5 6 7หยุดยาวแล้วพี่น้อง ทั่วหยุดยาวก็สิไปเบิ่งหมอลำแหละ <coughs> 3 มื้อ <coughs> ห้าแม่นครับมื้อหลังจากมื้ออื่นน่ะเพิ่นขึ้นมากรุงเทพเด้พี่น้อง พี่น้องทางกทมเดี๋ยวผมสิบอกคิวงานเด้อครับเด้อ มื้อแลงอยู่ร้านปลาเกลือครับมื้อแลงพี่น้องทางพัทยา หรือว่าจังหวัดใกล้เคียง นะครับร้านปลาเกลือพัทยาสาย 3นะครับเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบอสโจเฮานี่แหละ นะครับเนาะได้เป็นการทำการแสดงอยู่ร้านปลาเกลือมื้อแลงครับส่วนมื้ออื่นครับนะครับส่วนมื้ออื่นตีขึ้นมาทางกทมสมุทรปราการอีกหนึ่งมื้อนะพี่น้องเด้อ อยู่ซอยสมพรครับซอยสมพรนะครับถนนเทพรักษ์นะครับเนาะถนนเทพรักษ์ครับตรงข้ามกึ่งเอียงเอียงเอียงเขาเอ่ยยังวะ เอื้องกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์แม่พี่น้องบางปลา นะครับแต่เลยแต่หน้าจากบางบ่อกันเลยตลาดเรือบินมาหน่อยนึงนะครับแต่มาจากสำโรงอะครับเลยบิ๊กซี่บางพี่มา ก็จะเห็นครับตลาดนี้อยู่ติดถนนเลยอันไหนก็เห็นครับทะเลนมาแต่ถนนเทพรักษ์ครับ121ท่านสวัสดีด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์นะพี่น้องนะครับเนาะอะไรสวัสดีพี่ปทุมพี่บาปีปทุมด้วยนะครับขายน้ำได้บ่ขายบ่ได้ครับก็เลยบ่ได้ไปหาลูกเมื่อคืนนั่นเมื่อวานขายน้ำบ่ได้ เบ้าเรียนซื่อๆครับผมเลิกงานดึกแล้วก็บ่สำบายนำ นะครับเลิกเสร็จงานจากกันพี่ก็4-5 ทุ่มแล้วไหม นั่นแล้ว สวัสดีครับคุณ ปัญญาบอกคุณปัญญา นะครับแล้วก็พี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์มา ทักมานะครับเนาะขอบคุณนะครับ145ท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้องขึ้นไลฟ์ย่ำได้เพิ่นก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตลอดเขาอัปเดต2มื้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะอัปเดต2วันก่อนนะครับเนาะมื้อแลงกับมื้ออื่นพี่น้องทาง มื้อนะครับวันที่4เนาะ ส่วนมื้อแรงอยู่ร้านปลาเกลือพัทยาครับสาย3ส่วนมื้ออื่น นะครับวันที่4วันที่5หยุดอีกเด้วันนี้นั่นแหละ วันที่4ครับแล้วก็วันที่4แล้วก็วันที่5เราหยุดนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดพี่น้องนะครับอยู่ตลาดสมพรไปเร็วครับเลิกงานแล้วอาบน้ำอาบท่าจบจากภารกิจหน้าที่การงานจบจากภารกิจนะครับ เฮี้ยนซ่านนี่แหละหาข้าวหาปลาให้ลูกให้เต้ากินแล้วก็ไปเบิ่งหมอลำไปฟังลำน้ำกันครับซอยพมพร นะครับถนนเทพรักษ์ นั่นแล้ว เพิ่นก็ไปลงดูอยู่แล้วครับเยี่ยงๆกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับเนาะ นั่นแหละแถวบางพี่เฮาเลยไปสามารถจากสำโรงก็เลยบิ๊กซี่บางพี่มาหน่อยนะครับจะอยู่ขวามือแต่ไปจากบางบอนะครับเนาะจะอยู่ซ้ายมือเลยครับเลยตลาดเรือบินไป นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะแล้วก็วันที่5วันหยุดนะครับวันพ่อนะครับเป็นวันหยุดนะครับ ทั้งประเทศแหละครับเป็นวันหยุดทั้งประเทศ สาวน้อยเรียนอยู่ไสวัติเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับเนาะสาวน้อยเรียนอยู่ตลาดสามม่วงครับบางปู นะครับวันที่5เนาะพี่น้องเนาะวันที่6นะครับ วันที่6ยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งครับเป็นงานที่2วงครับ ลำเพิ่นโชว์กับสาวน้อยเพชรปันแพงวง1วง2กันละ นะครับ2เวทีครับตลาดกินซ่ารังสิตนะครับ วันเสาร์ด้วยนะจ๊ะวันเสาร์เหงาได้ไงนะครับจัดไปผมว่าอันเนี้ยแน่นอนเลยพี่น้องเตรียมหลังกะซีไปหลายๆรถ นะครับเนาะไม่ผิดหวังแน่นอนผมอาจจะไม่ได้อ่านซื้อนะพี่น้องเนอะแต่แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวผมช่วงที่ไฟแดงพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเลยครับเดี๋ยว แล้วก็ผู้ใดไปไม่ได้ก็คือว่าละครับกลุ่มปิดนะครับวันละ100นะครับกลุ่มปิดมือละ100หรือว่าจะซื้อเหมานะครับเนาะเหมาก็ได้ครับก็ทักไปที่ทางเพจสาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องทักไปว่าซื้อกลุ่มปิดหน่อย1วันก็100นะครับเนาะหรือว่าจะเหมา3วันหรือว่าจะเหมารวดก็ได้ครับทักไปนะครับทาง แอดมินเพิ่นรอตอบอยู่แล้วนะครับเป็นกำลังใจให้องค์กรเป็นกำลังใจศิลปินทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเนาะ191ท่านนะครับ1ก็218ท่านนะครับพี่น้อง นะครับ218ท่าน20ไลค์พี่น้องฝากกดไลค์น้ำเด้อครับพี่น้อง ท่านใดที่เวลาผมไลฟ์สดแนวตั้งเนี่ยเพิ่นอาจจะบ่ฮู้ว่า กดไลค์แนวใดกดหน้าจอนะครับกดเคาะหน้าจอ2เทื่อก็กดไลค์แล้วครับหรือว่าไปปุ่มไข่ป่าอยู่ฝั่งนี่ครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือของมุมจอพี่น้อง3ปุ่มน่ะกดเข้าไปครับขอบคุณล่วงหน้าเด้อครับเด้อแจ๋ว นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะอ่านนะพี่น้องเดี๋ยวผมคอมเมนต์เข้ามาเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมจะอ่านแม่สบายดีบ่ผมจะอ่านชื่อนำนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะบ่ได้อ่านนะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ฮอตติดไฟแดงแล้วครับเดี๋ยวติดไฟแดงแล้วนะครับเนาะพี่น้องบางคนเพิ่นเข้ามาทักทายผมก็จะอ่านชื่อพี่อ่านชื่อน้องนะครับ นั่นแล้วให้เพิ่นบางเทื่อแม่นทักทายกันนะครับเนาะนั่นแล้ว เอา ว่าใส่แล้วล่ะ กลุ่มปิด มือขึ้น มวนหลายว่าติแม่นบ่ครับ1 2 3 4นะครับสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ คุณอาวุธค่ะ เดี๋ยวนะ พี่ฟ้าเรียบสวัสดีจ้าสวัสดีเด้อพี่ฟ้าเรียบเด้อพี่วาปีปทุมนะครับสวัสดีนะครับคนหนึ่งขาย คนหนึ่ง ขายน้ำคนหนึ่ง นี่อย่างนี้ ติดฮอด สาวตามมาติโอ้ยคนหนึ่งถ่ายรูปกับผู้สาวเฮือจังคักว่าติ <laughs> ถืกเบิดแล้วนะครับเป็นความอีกมุมหนึ่งนะครับนั่นแหละเป็นเบิ่งให้ยิ้มให้เด้อพี่น้องเฮ็ดก็ได้เนาะพอได้ยิ้มในหัวกันเนาะ พี่สาวสินสวัสดีครับพี่ภาษาอังกฤษนะครับอยู่เกตนะครับยกมือ2นิ้วมาให้ทักทายสวัสดีเด้อครับเด้อนะครับทักทายกันครับผมพี่พิทักษ์สวัสดีครับขอบคุณติ๊กเกอร์นะครับผมพี่ติ่งมาไรนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า นะครับเนาะเนี่ยพี่ภาษาอังกฤษอีกครับเนี่ย หวัดดีหวัดดีจ้าจ้า200กว่าคนแล้วครับเนี่ยเอาเนี่ยฝากกดไลค์ในเด้อพี่น้อง200กว่าคนแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจครับมื้อแลงรอลุ้นกันแต่ว่าผมก็อยากไปอยู่ครับพัทยามันถามว่ามันไกลบ่มันไกลแต่มันวิ่งง่ายครับขึ้นมอเตอร์เวย์แล่นมอเตอร์เวย์คราวเดียวแล่นง่ายครับแม่นแล่นสะดวกสบาย แล้วก็ร่างกายมื้อคืนก็บ่ค่อยดีพร้อมแล้วก็จบแล้วงานเด็กพร้อมก็เลยว่าเอ้า อันไหนก็จังท่าไปหรือว่าเบิ่งอาการของกันจังซี่นะพี่น้องนะครับเนาะนั่นแหละผมย้านผมไปแล้วย้านนั่นไปอยู่ท่าลูกนำลูกจังซี่ก็บ่กล้าเข้าไปหาเพิ่นหรอกครับเพราะว่าย้านเพิ่นติดไข้อีหล่าติดไข้เป็นเรื่องใหญ่เลยเด้พี่น้อง แม่นครับ เพราะว่าฝุ่นช่วงนี้ฝุ่นมันหลายแหมนะครับนั่นแหละฝุ่นหลายแรง นั่นแล้ว แล้วก็ฝากกลุ่มปิดนำพี่น้องผู้ใดอาจจะผมเชื่อว่าพี่น้องท่านเพิ่นมามื้อแลงเนี่ยอาจจะอาญากันแล้วมื้อแลงฮะนะครับงานพัทยาส่วนมื้ออื่นวันที่4เนี่ยวันที่4อยู่ซอยธรรมพรเนี่ย เพิ่นติดป้ายแค่ 2-3 มื้อเด้แต่ว่าช่วง ก็คือมันเป็นโลกโซเชียลเนาะแค่เพิ่นโพสต์เข้าไป FC ก็อยู่ในนี่อยู่แล้วเนาะนั่นแหละเดี๋ยวพวกเจ้าก็เป็นวันที่4พร้อมนะครับก่อนวันหยุดนะครับวันที่5เฮาหยุดกันทั่วประเทศแหละนะครับเป็นวันพ่อนะครับเนาะไปม่วนกันครับไปม่วนกันท่านใดอยู่ไกลหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็บ่ต้องเสียใจพี่น้องเอ้ยไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ เพิ่นมีกลุ่มปิดให้พี่น้องทางต่างประเทศให้พี่น้องทางภาคเหนือภาคใต้หรือว่าพี่น้องติดธุระทุลังที่เดินทางไม่สามารถเดินทางไปหน้างานได้ทักไปนะครับวันละ100วันละ100นะครับวันละ100ไปเบิ่งภาพเสียงชัดคมชัดเสียงนี้ชัดเจนเสียงนี้ออกมาจากมิกเลยครับมาตรฐานนะครับเนาะ มุมกล้องแต่ละมุมนะครับเนาะอันแหละครับทักไปที่เพจเด้อพี่น้องเด้อของสาวน้อยเพิ่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะมีแอดมินรอตอบรอตอบรอตอบพี่น้องอยู่แล้วครับ รอตอบ พี่น้องอยากซื้อจักมือพี่น้องอยากเอาจักมือนะครับเพิ่นจะมีรายละเอียดบอกพี่น้องทุกหม่องทุกบอลนะครับเนาะฝากไว้นะครับสนับสนุนองค์กรนะครับองค์กรก็คือองค์กรอีหลาเฮานี่แหละ พอลูกคู่บุญเมื่อพอจะเว้า เมื่อแสงตะเวนจ่ายฟังนะครับพี่น้องท่านใดที่ได้ไป เมื่ออยู่งานปู่เจ้านะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ย้อนวันวานอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ เพิ่นได้มา เอาง่ายคือ นั่งก็ เซ็นสัญญาตั้งแต่เขา วงการตั้งแต่อยู่อีสานเลยแหละคือมันเป็นวันแรกที่ทัวร์กทม ที่อีหลา มามือแรกทั่วกทมในการมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็คือสนามนี้แหละครับแสงตะเวนจ้าก็คือสนามนี้แหละ <coughs> สนามปู่เจ้านี่แหละครับ ขนลุกตลอดพี่น้อง แต่นั่งร้องเพลงนี้มันได้โมโหคิด มือที่ผมไปหนางานน่ะที่ผมลูกคลิปให้เบิ่งอะไร ไปอยู่ปู่เจ้าอ่ะ ผมก็บ่ฮู้หรอกว่าผมบ่ฮู้ได้ว่าสคริปต์เพิ่นสิมีแสงตะเวนจ้ากับหอบฝันผมบ่ฮู้หรอกบอลแล้วมาประกาศไอ้หอบฝันนี่หอบฝันนี่เฮาก็ ฟังยามใดมันก็น้ำตาซึมยามใดล่ะพี่น้องนะครับสำหรับเด็กคนนี้แต่ว่าแสงตะเวนจ้าแหมผมฟังแล้วผมคิดแหมคือภาพตอนที่นางมาใหม่ๆแหม แสงตะเวนจ้าตั้งแต่นั่ง มาออดิชั่นกับบอสแหม แล้วก็มาตลอดมาตลอดแล้วก็มือล่าสุดเพิ่นมาวางไอ้นี่แหละที่ผมไปนี่แหละ แล้วนั่งร้องขึ้นโอ้ยขึ้นหอดตอนนั่งมาใหม่ๆเด้ ก็ยังเหมือนเดิมครับพลังเสียงก็ยังคือเก่า อีกเพลงหนึ่งที่ผมมักกับเพลงเอียงก็ไอ้เพลงของพี่เน็กอ่ะ ที่นั่งเอามาลองนี่เพลงนี้ก็ลองยามใดก็ม่วนม่วนทุกเพลงแหละครับแต่ว่าความรู้สึกเฮาแหมคือชอบแหมแต่ผมชอบอีหลาที่ร้องเพลงก็มักเบิดทุกเพลงเลยแต่ว่าความรู้สึก มันกินใจไหม ฟังแล้วหลับตาไปนำแล้วก็แสงตะเวนจ้านี่เพลงหนึ่ง โอ้ คิดฮอดตอนน้องนั่งเข้ามาใหม่ๆเนาะนั่นแหล้ว แล้วก็นั่งเว้านะ อีกคำหนึ่งที่นั่งเว้าเทิงเวทีนะครับพี่น้อง แล้ว บ่ฮู้อะความรู้สึกเนาะนางว่า อย่าถิ่มอย่าปาอย่าปล่อยมือหลาเด้อหลายังบ่ถึง ฝันอยู่ซั่นว่านี่แม่ความหมายของไอ้เด็กน้อยผู้นี้เว้าคือ สุดยอดไหมพี่น้อง นางบอกขึ้นมาสิเงียบที่แรกกรีดกราดเด้นางบอกขึ้นมาเงียบปิดเลย เออนะครับ พี่พิสมัยสวัสดีครับสวัสดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันครับผมเช่นกันนะครับ263ท่านแล้วครับด่าน300จักบาทในพี่น้องโอ้ยแต่ว่าคือกดไลค์35หนึ่งพี่น้องบางคนเพิ่นอาจจะหาหม่องกดไลค์บ่พอเนาะไลค์แนวตั้งเนาะเออนี่เด้อมุมหัวมุมนี่ไข่ปลากดเข้าไปจึ๊กมันจะมีกดไลค์เออกดเข้าไปไข่ปลาปุ๊บหรือว่าของผู้ใดเป็นไอ Android บอกกดหน้าจอตอกตอกสองเทียเออมันก็ทำกดไลค์ให้แล้วครับ36ไลค์ฝากด้วยครับ236 239คนแล้วเออฝากเป็นกำลังใจเด้อจ้าเด้อนั่นแล้วมื้อแลงสิได้มีกำลังใจไปหาลูกแหมเนอนั่นแล้วแสงตะเวนจ้าผม นี่น้ำตาไหลเลย ผมนึกถึงตอนที่อีหล่าใส่ชุดสีชมพูชุดแรกครับ สีชมพูชุดแรกแล้วก็บ่รู้ผมคิดไปฮอด คิดตั้งแต่ตอน ที่ว่าผมถ่ายคลิปเนาะแสงตะเวนจ้านี่แหมโอ้ผมหลับตาผมคิดตอนนางมาใหม่ๆแหม เออตอนนางใหม่ๆคิดตอนนางไปขอตุ๊กตาหมู่ตุ๊กตาผู้นั้นแหม เออคือเอาจริงอะความรู้สึกผมนะผมเชื่อว่าความรู้สึกของพ่อแม่ FC คือกันแหละเออ คือ นางจะมีหรือว่านางจะมีรถจักคันนางมีบ้านหลังใหญ่คือความรู้สึกเราก็ยังเหมือนเดิมแหมพี่น้อง คือบ่รู้อะ เหมือน คือจั่งเรารู้แหละคือใครๆไปเห็นหน้านางก็มีแต่อยากให้คืออยากให้อย่างเดียวอะคือความหมายอะ ชุดสีชมพูชุดแรก ที่ มอบให้น้อง เองครับอ๋อ แม่ชุดสีชมพูชุดแรกเดี๋ยว เพิ่นเป็นคนมอบ เฮงๆปังๆตลอดครับผมขอบคุณครับเออเสี่ยบี้เสี่ยบี้ นั่นแหละก็คือเอามึกโม่ คือมัน โดนแล้วนะนางบ่ได้ร้องเพลงนี้เนาะอีหลีเดะ สิบ่แม่นสิ ฮ้วย จำความได้ก็บ่รู้แต่เพิ่นร้องแต่ตอนใดตอนกลุ่มปิดตื้อๆตอนใดแสงตะเวนจ้านี่เออก็มีมื้ออยู่ปู่เจ้าอีกโอ๊ยประทับใจหลาย นะครับแล้วก็ถามว่าคนเยอะไหมนะครับตั้งแต่ออกทัวร์มื้อแรก3มื้ออะยะครับ ผมบอกไว้เลยผู้จัดได้ยิ้มยิ้มทุกงานแหละครับเออนั่นแหละยิ้มทุกงานแหละครับก็เป็นกำลังใจให้ผู้จัดนำเนาะนั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย เออ เสี่ยบี้ มอบให้น้องครับผมอ๋อ สุดเสี่ยบี้สุดแรกที่แสงเดือนจ้าตอนนี้ผมก็ยังเห็นเล่าอยู่นะครับเสี่ยบี้เล่าก็แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้อัปเดตทางช่องแหมแต่ว่าผมไปงานสิยังไปกรุงเทพสิก็เห็นเล่าก็แม่นก็เห็นตลอดอยู่ครับเสี่ยบี้บางคนว่าเสี่ยบี้หายไปไสเพิ่นก็ยังมาอยู่ครับยังมาแบบเพิ่นอาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไหมครับบ่ผมไปบ่ผมก็ได้สวัสดีทักทายเพิ่นอยู่นะครับเนาะ ผมแต่ ฟัง ลาเว้าก็น้ำตาไหลครับ บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะหยังคือกันครับมันซึ้งมันตำใจไหมคำนางเว้าแต่ละคำมันตำใจพ่อแม่ FC ไหม อย่าฟ้าวปล่อยมือหลาเด้ออย่าหลาบ่ทันถึงความฝันอยู่เอ้าพี่น้องคิดว่าพี่น้องไปฟังแล้วเอาพี่น้องฟังพี่น้องมีความรู้สึกกันใดจะฟ้าวปล่อยมือหลาเด้อแม่พ่อแม่หลาบ่ทันถึงความฝันอยู่ น้องพูดอยู่ที่ นะครับงานอยู่ภูเจ้าอะ ขณะผมอยู่หน้างานตามใจตึกเลยเนาะ นี่แล้ว คือพ่อแม่ซี่เพิ่นใจเดียวกันหมดแล้วครับไม่มีวันที่จะปล่อยมือเด็กคนนี้ถึงแม้อีหลาสิไปฮอดความฝันหรืออีหลาสิ ร่ำสิรวยขนาดใดพ่อแม่ซี่เพิ่นก็สิอยู่เคียงข้างอีหลาสิตลอดไปผมเชื่อแนวนี้ครับก็คือดูลักษณะนี่ คือเพิ่นรักในตัวศิลปินแม่พี่น้องFC ทุกคนรักในตัวน้อง รักในความเป็นตัวของตัวเองไหม มันกระแสมันบ่คือกันนะครับกระแสเพลงกับกระแสศิลปิน นี่คือส่วนหลายนะครับคือส่วนมากเลยเกือบ 100% เลย พ่อแม่ซี่ฮักในตัวอีหล่ารักในตัวศิลปิน ยืนยาวตลอดไปพุ่นเลยพี่น้องผมเชื่อแน่นั่นนะครับเนาะฮัลโหลคุณสมพงษ์สวัสดีครับขอบคุณที่เกิดนะครับแสง ตะเวนจ้าชุดแรกน้องเข้ามาใหม่ๆของเสี่ยบี้เด้เนาะแม่นเสี่ยบี้ซื้อให้บ่ชุดสีชมพูแม่นบ่พี่น้อง ครูอ้วนสวัสดีครับพัทยามือแรงคนแตกอัญะล้านแตก แม่นมันเป็นงานหลายมืออยู่เด้พี่ครูอ้วนมันเป็นงานหลายมือแล้วนะครับงานเป็นงานของ เฟสติวัลอีหยังสักอย่างนี่แหละ นะครับวงหนึ่งวงสองอีไปหั่นแหละนะครับเนาะ แต่ว่าผมรอลุ้นอยู่ว่าเดี๋ยวผมเบิ่งงานผมมาแลงกัน ผมอาจจะไปหาอีหล่านะครับเนาะไปหาลูก เมื่อคืนไม่ได้ไปครับเมื่อคืนสภาพร่างกายแล้วก็เลิกงานเดึกพร้อมนะครับงานเลิกเดึกแม้ใจก็อยากไปใจก็อยู่หน้าห้านพุ่นแหละคือจังเขาว่าแหละเฮ็ดงานม่วนก็จังหมอลำโว้ยไปแม่งตั้ง4 พุ่นแหละซั่นดอกเวลาตื่นขึ้นมาเฮ็ดงานโอ๊ยอองแงงไปเบิ่งหมอลำนี่ซื่นมากอก มันเป็นยาวิเศษเป็นกาแฟที่หาซื้อได้ยากนะพี่น้อง ขณะผมปวดข้อไปอยู่ปู่เจ้าผมปวดข้อนอนข้อตกหมอนไหม ไปฮอดพูนไปยังคือว่าปวดหายปวดไหมกลับมาห้องปวดเสยไหม นี่แม่มันเป็นความรู้สึกหรือเปล่าพี่น้องว่า ผมนอนข้อตกหมอนมื้อนั้นเวลาผมมัน หมุนเวลาผมเอียงหมุนข้อสิผมต้องหมุนตัวไปนำเด้ เดี๋ยว เวลาผมหมุนข้อสิผมต้องหมุนตัวไปนำเด้ ไปฮอดหน้างานไปหาอีหลาฮอดอีหลาไหม มันคือบ่รู้สึกเจ็บไหมมาห้องเจ็บอีกคือเก่าไหมคือความรู้สึกเราหรือเปล่าบ่ฮู้นะคือความบ่ฮู้อะคือ ไปแล้วมันเศร้าปวดไหมแต่ว่ากลับมาก็ปวดคือ ไปที่มันอบอุ่นไหมพี่น้องไปยามใดก็อบอุ่นยามนั้นครับ คนที่ยังไม่ลืมตาก็ลืมซะดูตัวอย่างเมื่อคืนนี้คน อิหยังนี่ คนเชื่อ จาก ซุนเสื้อจีนแท้ๆมามอบเงินให้ เยอะๆมายังมามอบเงินให้เยอะเยอะมาก คนเชื่อจีนบ่ FC ก็หลายเด้เมื่อคืนก็หลายอยู่เด้พี่น้องนะครับเนาะคุณชภาคุณชนาพรชนาภาสวัสดีครับพี่เกต48ขอบคุณติ๊กเกอร์สวัสดีด้วยนะครับ แล้ว ยาธิดาสวัสดีครับผมนะครับเนี่ยครับผมมักลูก บอกไอ้ ผม มักลูกบอกอ้ายลอง เอ็ด ซื้อกลุ่มปิดแหน่เด้อจ้า ลูกพูด แบบไม่มี คติ พูดด้วยความจริงใจสุดยอดแม่นครับนางเว้าอิหยังออกมาสิเว้าออกมาจากใจนางนั่นแหละเด็กน้อยผู้นี้เองแม่นครับพี่พิสมัยบอกว่า คำนี้อีหล่า เว้า อบ ของโพนแม่60 60กว่าปี แม่ยังบ่รู้เลยมันเป็นคำสมัยเก่า อิหยังเกาะไอ้อิหยังเกาะง่อยโพนง่อยโพนเพิ่นนั่นน่ะอุ๊ยพี่น้องผมสิเว้าให้ฟัง เพิ่นยามเพิ่นเอ่ยเพิ่นไปนั่ง โอ๊ยนั่งก็โอ๊ยลุกก็โอ๊ยผมนึกว่าผู้เฒ่าเว้าโธ่คนลุก อยู่กับปู่เจ้าแหมผมสิอยู่ใกล้นางโอ๊ยนั่งก็โอ๊ยลุกก็โอ๊ยไปนะบัดสิเว้าขึ้นมาแหม บ่รู้แหล้วแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคน เชื่ออยู่ดอกพ่อแม่อย่าฟ้าวปล่อยมือหล้าเด้อจ้า นี่คำนี้แทงใจผู้เจ้าบ่ ตำใจผู้เจ้าบ่ข้อยถามแหน่ เออแล้วได้ยา ดีจาก หายป่วยเลยว่าติหั้นแล้ว แม่ใหญ่ เชื่อ แท้ๆว่าติ พ่อฮักมักม่วนสวัสดีเอ้าเมื่อคืนก็ไปหาลูกมันบ่